ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบคนดูประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีคุณผู้ชมในช่องสตางค์มีเดียบางกลุ่มนะครับ ได้ถามสตางค์มาว่าน้องสตางค์พี่สตางค์เงินคนละครึ่งเดือนมีนาคมนี้จะเข้าเป๋าตังวันไหน สตางค์ก็เอ๊ะ คุณผู้ชมอาจจะสับสนหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าโครงการคนละครึ่งนี้เป็นการให้เงินก้อนเดียวคือ หนึ่งพันสองร้อย บาท ใช้ตั้งแต่กุมภาจนถึงเมษายน ไม่ได้มีการแบ่งจ่ายเดือนกุมภามีนาเมษาแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ จนถึง สามสิบ เมษายน หรือใครที่ยังใช้ไม่หมดนะครับ ก็มียอดเท่าที่เหลือนะครับ จนถึง สามสิบ เมษายนเท่านั้นนะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าระหว่างเดือนมีนาคมนี้และเมษายนที่เหลือนี้ รัฐบาลจะมีการเพิ่มหรือไม่นะครับ เดี๋ยวสตางค์จะเกาะติดต่อไป ใครเห็นด้วยไหมครับว่างวดนี้ให้น้อยไปอยากให้เพิ่มขึ้นก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ ส่วนใครที่สับสนอยู่ดูคลิปนี้น่าจะไม่สับสนแล้วนะครับ หรือใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลย ช่องสตางค์มีเดียนะครับทำขึ้นมาเพื่อตอบคำถามให้กับคนดู คุณอยากรู้อะไรถามมา เดี๋ยวเราจะไปหาความจริงแล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอ กดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงโครงการคนละครึ่งและโครงการอื่นๆให้กับคุณผ่านหน้าจอ YouTube มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับสตางค์มีเดียครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ